เอ้ยบอกพี่พี่ไปบอกสิบล้านด้วยมีคู่แข่งแล้ว
โอนให้แล้ว
ฮะ
เสร็จสับนะคะเรียบร้อย
ไปบอกสิบล้านด้วยมีคู่แข่งแล้ว
สิบล้าน
ไกลอยู่ไกล
โอน
อัน
ยังไงก็
ให้แล้ว
อันนั้นสิบล้าน
แพ้ไป
อันนี้ยี่สิบล้าน
ของเสียเบียร์
มึงก็กล้าบ่ได้จำปากแท้
หนึ่งหมื่น
เอ๊ะมาขากระสุนเมียเจ้าของออกลูกใกล้สิออกลูกแล้ว
สองพันห้าร้อยแล้วก็บวกค่าไฟหนึ่งหมื่นห้านะคะ
ยังจะคนสิมา
อืม ค่าไฟหนึ่งหมื่นห้า อืม
อย่าตกรถเด้อ
หาสั้นเลย
วันนี้ขับรถกลับบ้านเลย
เอา
เป็นยังไง
ฮะ
เป็นยังไง
เราบ่เป็นหยังเพิ่นกล้าเอาเฮาก็กล้าไม่ได้ต่อหรอกใช่ไหมเจ๊จ๋า
เสียท็อปรวยอยู่แล้วล่ะ
ก็โอนให้เลย
เออเพิ่นก็ว่าข่อยรวยล่ะพี่เพิ่นเลยกล่าว
เออ
อืม
แล้วเจ้าก็ได้หลายกว่านี้ดอก
แม่นแม่นสาธุ
เนาะ บอสเดี๋ยวจ้าก็ได้หลายกว่าเจ้า
เอ้ผมเป็นคนเฮฮาครับเก็บอาการไม่ค่อยอยู่หรอกเสียเบียร์นี่มันไม่ค่อยแต่ไฟเฮาจิ้มกระตุกไปพร้อมหอดบ้านเนาะ
พูดไม่ออก
เออ
บอกไม่ถูก
โตโตแอร์สองทางใส่หัวต้องเหลือง เดี๋ยวมานำบ่ที่ถอดออกอะเห็นวางอยู่ทั้งถังสองร้อยลิตร
มื้อนั้น แม่นบัดหลังจากวันนั้นน่ะบ่แม่นมันติดไปกับช่างแอร์บ่
ไปถามเขาดู
เดี๋ยว เออเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวทันนี้ก็จัง
เนี่ยเอาหอดโตสองทางข่อยไปน้ำบาน
เมา
แบบใดล่ะ
แต่ว่า มันครบบ่บุข่อยบ่ได้ตรวจเลย ผมไม่ได้ตรวจรถผมเลยอะ
ทำไมไม่ตรวจให้มันเรียบร้อย
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรหายไปบ้าง
จะมาเอาทีหลังจะมาตรวจสอบทีหลังไม่ได้เดิ
มันตรวจบ่ได้เด้ล่ะมันตรวจไม่ได้แล้วนี่ มันบังกันหมดแล้วหรอกมันเป็นหยังบ่ขาดเลยยังกระท่วมมาท่วมเอาเลยหรอก
แม่นมันบ่ไปไสแล้วมันอยู่นี่แหละ
อืมก็อยู่นี่แหละ
ของมันอยู่นี่
หายเนี่ยไปแล้วมันปิวตกรถบ่ฮู้นี่
นั่นแหละกระทวงเอาคือเก่าตัวเนาะ
อืม
มัดพอดีไหม
เป็นคอต่อแอร์ที่เป็นสามทางบ่
ลืมดูดซิปก็ไทยหายมา
โอ้ยอืมบ่เห็นดอก
ง่ายหลายเทื่อเด็กก็บ่เห็น
อืม ตาบ่ได้ไปทางนั้นเนาะ
พูดไปอะไรก็เข้าตัวเองไม่พูดดีกว่าทำคลิปเงียบๆให้คนอื่น
เอากล้วยแลนเหรอบัดนี้
เอ้า
ออกความคิดเห็น
มันขึ้นแล้วมันจมอยู่บ่ไอ้รุ่นสิบอะพี่ มันขึ้นแล้วใช่ไหมเมื่อวานเดี๋ยวมัน
โอ้ยเจ้าเข้าใจว่าดึงสมองบ่
พิจารณาด้วยนะคะพี่น้องเราจะไม่พูดนะคะ เสียเบียร์ก็เอาค่ายกหัวเท่าเดิมค่ะเก้าพันที่คุยกันไว้ นี่ อืม อืมอืม
เอาเงินหาตามจริงอะแต่ต้อง
โหได้ยินไหม
แต่บ่มี
ได้ยังต้องเขาว่าแพทย์เต็มครับอ๋อมันก็ซ้ำมันนี่แหละซ้ำไฟหมื่นหนึ่งเพราะว่าได้ชาร์จมันสองปัญหาเนาะ
มัน เออแม่นตั้งแต่มีเลยชาติมีแอร์
เออ แล้วก็ ค่าเฮ็ดแอร์เพิ่นแล่นไปกับมาเฮ็ดนี่เพิ่นเอาสามพัน
เออ
นั่นแหละมันก็ซ้ำค่าเฮ็ด
ไปหมื่นหนึ่ง
ไฟ เออเขาปัญหาหมื่นหนึ่งประมาณนั้น
รับน้ำชาไหมคะเจ้าพี่
บอบอไม่พูดอะไรก็ทำคลิปเงียบๆให้ทุกคนแบบดูไปเบื้องหน้าเจจ้าไป
ไปไหนต่อเนี่ย
ไปสุรินทร์
ยิ้มค่ะ
อย่ายิ้มแบบนี้ถ้าเห็นหน้าธรรมชาติสวยกว่า
เอาบาทสองบาทก็เอา
ย้ำ ย้ำถ่ายรูปได้ลองถ่ายรูปสิยิ้มถ่ายรูปอะ
เว้ย
อ๋อ
เอ้อ
เดี๋ยวพี่แหลม
โอนเขายัง
โอนไป
โอนหมดแล้ว
โอนมาแล้วติ
เออไม่ไปด้วยหรอก
นี่ข่อยมีเงินจ่ายเขาบอกวันจันทร์เขาสิมาเห็นปากกาฟิวให้ข่อย
สุรินทร์ไกลไหม
เฮ็ดหยัง
ก็สุรินทร์น่ะ
เฮ็ดเบิดระบบมันล่ะ
ไปไหน
มัน
เดี๋ยวมันเร็วคือเก่า
มันบ่จอด
เจ้าไปเอาคลิปว่าละวันจันทร์ทางสิมา
ฮะ
ทางสิมาเฮ็ดปากกาฟิวนี่เป็นประวัติศาสตร์เลยเหรอมันขึ้นที่เก่า
ไปไหน
ตอนนี้มันเป็นง่อยไงโหลด โหลด ทีนี้เขาจะมาทำให้มันฟืบฟ้าฟืบฟ้าเหมือนเดิม
เป็นง่อย
เป็นง่อยตอนนี้เป็นง่อยทำเป็นง่อยให้ดูหน่อยดิเป็นง่อยทำยังไง
นี่นี่ต้องทำ
อืมเงินคือบ่เข้าวะ
ยางคือยังบักกันได้ไหม
ได้เฉลี่ย
ฮะ
เงินบ่เข้าเด้
เออยางคือบักจวดว่า
เอาก็สิว่าเขา เธอกดเบิ่งก็ดู
ก็ส่งบัญชีน้องอะไรมาให้แล้วจะเข้าบัญชีนี้ได้ยังไง
อ้าวมันไปเขาน้องกระถินอีกแล้วบานนี่
นั่นแล้ว
เออ
คือไปเช็คกันละบานเนี่ย
ทำไมมันจะไม่เข้าก็โอนเข้าอยู่นี่
เอ้า
ไอ้เสื้อตัวนี้ทำไม
ก็จากกลินก็ถามอยู่ใช่จากกลินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว คือแต่ว่ามันคือบ่เข้าวะ
เออ
เฮ้ยเน็ตเจ้ามันฝ่าบ่
เออบ่ช้าดอก
ไหน
นี่
แต่กะลินหรือเปล่าล่ะเอาก็ส่งไปให้เบิ่งที่ล่ะเปิดที่ว่ามัน
ไม่เข้ม ไอ้
โบกระโปรง
สีแดง
เปิดอันนั้นให้
ดำ
ไม่
เบิ่ง
เดี๋ยวเธอกดอันนี้หน่อย
สีได้ ไอ้ทอง
เมื่อกี้ก็
ไม่มันเทา
กดเข้าบันทึกแล้วเดี๋ยวล่ะ
นี่เป็นครับ
เข้มกว่า
โบราณ
มันเข้าไหม
มันก็ดำเลยมันเข้าเข้ม
หรือมันไม่เข้าหรือยังไง
เอาถอดวะจะรีวิวก่อน
หรือเป็นกับเน็ตเรา
นี่ไงหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบสองบาทแม่นติ
เด็ก
ไม่ใช่สองหมื่นกว่าบาท
ยังไงไม่ไม่
มันสองทั้งเบิดมันสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
มันบ่ทันเขา บ่ทันเขาบ่ทันเขา
อันนี้ยังไม่ดำ
มันเป็นน้ำเน็ตติ
เน็ตเน็ตเครื่องนี้บ่ได้มัน
ต่อยัง
เน็ตเครื่องนี่บ่ค่อยดี
บ่ส่งไป
เพราะว่ามันมันบ่เข้านะเดี๋ยวมันบ่ทันได้ปกติมันจะแรง
รู้สึกว่าชอบแล้วอะ
บ่เขาก็บ่เขาก็เสยตัว
เลยล่ะ
มันใหญ่
บ่เขาก็ซื้อแล้ว
อืม
บ่แม่นสีได้อล่ะเสือ
ได้ไม่เข้ม
บ่เขาก็เสยได้ล่ะ
แต่เสื้อ
เอา
มันบ่เขา
สีอุ่นมากเลยนะ
เอามาใหม่ก็ดูพี่
เจ้าเห็นก็เมื่อยปานหยังเนี่ยนี่ฮะ
เอามาใหม่หน่อย ถ้ามันเข้าสองครั้งก็โอนคืนเด้อ
เออ
เธอเอาไปเธอเอามาคืน
เวทว่าอยากได้เลยเงินเนี่ยนี่
นั่น
เลือดทำเบาไหม
ครับผมครับจ่า
ผม ผมไม่ได้ว่าถูกไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าแพงนะ
ให้พี่น้องพิจารณาเอา
ค่าทำเนี่ย เราทำเองไม่ได้เราก็ต้องยอมรับในค่าช่างนะครับ
เออ
มันเน็ตมันบ่ดีนะเซ
เอาเจ้าคือว่าผูกร้อยข่อย
เดี๋ยว
ไปซื้ออะไร
มีไหมเหรอ
ฮะ
ไปซื้ออะไร
หกสี่ศูนย์ศูนย์
ใช่ไหม
เออ
ทำไม
เทพ
เวลาวิ่งไปอย่างนี้ป่ะ
โรงงานกรุงเทพ
เฮ้ย
หกสี่ศูนย์ศูนย์
ไอแซมกับไอนนท์มาซื้ออะไรอยู่สุรินทร์
หกสี่ศูนย์ศูนย์
อะไรไปใส่แมคโครนะ
ไม่อะไรใส่รถดินด่วน
รถอันที่อาพุ่
สี่สามแปด
กระบะ
นนานา
สี่เก้า
มัน
โอ้ มันเป็นไรความหมายของมันที่มันควัน
ไม่รู้
จากริน
หม้อน้ำแหง
สองเจ็ดห้าร้อย
รถคันไหน
รถดินด้วนหมอน้ำพุ่งมา
คันนั้นนะนะ
เออบักกันนั่นเนื้ออันตอนเดียวเพิ่นนั่นละ
เพราะทำไมแกไล่ไปไล่มาแกไม่ให้ควายกินหญ้าสักที
อ้าวกลับไม่เหรอสั่งเอียวกลับไม่เหรอ
เขาเกี่ยวเขาว่าในแล้ว
เออ มันคนละกลุ่มหรือเปล่า โอ้ยเพิ่นเอาควายไปกินน้ำเพิ่นเอาเคียนควายไปกินน้ำตั้งแต่ลูกพี่
คนเดียวกัน
เจ็ดวันตามเงินค่าดอกว่า
นี่บ่อน้ำของเสียเบียร์นี่เลยไปหันดิแม่นบ่
แม่
เพิ่นเอาควายไปกินน้ำแล้วเพิ่นกลับมาใหม่ดิ
แม่
เอาไป
นี่แหละของแท้
ถ้าเอาเลขบัญชีกสินเนาะ
เอา
เดี๋ยวบัญชีกสิน
กสินชื่อสุภัตตา เดี๋ยวจะบอกหมายเลขบัญชีเนี่ย
เอาไปหาสมหมาย
เจ้า
ห้า
ไปแอดไปสามปีแล้วมารับแอดไป
ห้าหมื่นสี่ เดี๋ยว
แอดไปสามปีแล้วว่าหลังแอด
อีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมื่นหกเธอเอาไปใช้อะไร
ไปแอดไปหาผู้ใดนะบ่เกินสิบนาทีเลย
หมื่นหก
เออ
รับ
คุณน่ะ
เอาจริง อันนี้แอดไปสามปีเลย
เอาก็กดออกไปถอนงวดรถเด้ใช้งวดรถเด้ตอนนั้น
ถอนไปไหน
อย่าตีกันอย่าตีกัน
มีเงินอยู่ในนั้นหมื่นหนึ่ง
อย่าตีกันเงินหาย
ก็ถอนหมื่นหก
ไม่มีแล้วเด้อ
ทางเอี้ยวอยู่มึงไปทางเอี้ยว
ว้า
เดี๋ยวเมื่อกี้มันก็ยางมาดีๆฮอนนี่มันคือแลนเอา
เห็นหมูเนาะ
เห็นมูดิ <laughs>
เอาไปยังกลับมาอีกวะ
เราไปกินน้ำ
เอาบ่อุ้ยทางนี้ลงมาทางพี่วะ
เอา ไม่บูปลาเขาเหรอสร้างเอี้ยวบ่ไปน้ำหมูสร้างเอี้ยวบ่ไปน้ำหมูอ่ะเอินมันไงเอินมันไง
ใช่หรอ
ว้าวว้าว
วิ่งมันตกใจดิ
เออ เรียกมันเงาะเงาะ
หนี
ลบ
หนีลงป่า
เออ
วิ่งหนีลงป่าเขา
ว่าเขาเขานั่นแหละว่าเป็นหยัง
ไม่มันตื่นสางเอียวอ่ะ
เนี่ย นี่แหละมันแลนส้นมอไซค์ตัวนี้เนาะครับปูแม่เนาะเอ้ยว่าแล้วมันแลนส้นรถเนาะ
โอ้ มันตื่นเหรอ มันแลนไปตามมอไซค์เขาอ่ะ
มันจังซี่แหละ ตอนนี้ผู้สาวมาสุดสาวโรงเรียนเนาะโอ้ยทางเงินเลยจะฟ้องกันว่า
ซ่อนผู้สาว
เห็นผู้สาวนักเรียนกับไปส้นเขา
ใส่ปีนท้องละงางตัวนี่แต่ต่างข้างกันเนาะเขาก็ชี้มาให้ดีด้วยล่ะมันก็เล่นมาสุดเลย
เราจะไปไหนต่อเนี่ยจะไปสรุปเขาขึ้นได้หรือยังสองร้อย จะไปหาเขาไหมล่ะ
ดูก่อน
ว่ามันยี่สิบช่องเหรอยังหัน
ดังคือกู
ถ้าเอาลงเพจอะโอเคอยู่แต่หันเอาลงยูทูบมีคนเบิ่งหรอก
มีอยู่ไปกันนะ
เนี่ยเอาลงเพจเนี่ยถ้ายังสี่ก็มีคนเบิ่งเนี่ยเนี่ย
ฟาดนางขับรถไหม
ไปเตรียมแล้วครับ
บ่แล้ว
ไม่ใช่เบิร์นยางไงบ้างไง
เอาเลย
เดินยัง
หัวลาก หัวลาก
เอ้า
หัวลาก
แล้วก็หัวลาก
หัวลาก
คนละเรื่องเดียวกัน
เอ้ย
บอกให้เบิร์นยางกับหัวลาดหัวลาด
รถเล่าไหมหัวลาก
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าหนุกนั้นครับหนุกนั้น ไม่มีอะไรอย่าไปคิดมากทุกคน เออเขาเห็ดเองบ่ได้ ผมก็ไม่ได้ว่ามันแพงหรอกพอดีแหละสมหูสมควรแหละ
พี่น้องพิจารณาเอา
ครับผม มันถุยน้ำลายขึ้นหน้าเออถุยน้ำลายขึ้นฟ้าลองถุยมึงดูเออมันหล่นลงมาใสๆจะว่า
ฮะได้นายห้องเหรอ
นั่นแล้ว พูดไปก็แค่นั้นแหละ
นี่
แต่มันถุยใส่หน้าคนอื่นแต่นั่นนะ
ยกขึ้นสูง
แค่นั้นแหละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเบิ้งไอ้เดี๋ยวเดือนต่อหันเนาะเดือนเนี่ยไอ้กลุ่มผมมาใส่แบบนี้เลย
เอาแล้วนะคะพี่น้อง
มันมีแตกออกมาจากหัวเนี่ยแตกมันแตก
ก็
เขาก็เดินน้ำไม้แล้วแบบ
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อีกไม่มีสายไฟมัน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Jam ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ